ค่ะ เจ้าแม่ของงานเราเลยน้องเฟอร์บี้นะคะ ไอตัวนี้ชื่อหมูปิ้งนะคะ นี่เป็นของลูกค้าค่ะ อันนี้นะคะก็คือส้มจะติดเพชรให้นะคะตรงรอบหูแล้วก็ตรงตานะคะ แล้วนี่คือมงกุฎที่ส้มทำนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นมงกุฎน่ารักมาก ก็คือจะดูแบบ ออกแนวเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงนะคะ ส่วนสร้อยคอก็จะเป็นเฟอร์บี้จิ๋วนะคะ อันนี้ชื่อน้องหมู อันนี้เจ้าของมันชื่อน้องหมูปิ้งใช่ไหมคะ ส่วนสร้อยคอก็เอาเป็นหมูทอดละกันเนาะอันนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ว่าอันนี้นะคะ คือสร้อยคอจะมีจะมีสองเส้นก็คือจะมีอันนี้ด้วยคือเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าห้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มงกุฎนะคะ มงกุฎเราจะไม่เหมือนใครเลย ก็จะเป็นแบบนี้ ออกคุณหนูหน่อยนึงนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ แบบว่าไม่เหมือนใคร ข้างบนก็ล้อมรอบ ไอ้ตรงนี้เป็นลูกปัดคริสตัลแท้ของชวาลอฟสกี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ดอกไม้ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คาดผมนี่เองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็อันนี้ก็เป็นมงกุฎเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ น้องเฟอร์บี้นี่นะคะ คืออันนี้คือของเจ้าของเดียวกันนะคะ แต่ว่าของคนอื่นที่ส้มทำไปก่อนอันนี้คือว่าเราไม่ได้อัดคลิปใส่แบบตุ๊กตาให้ดูนะคะ ก็คือส่งไปแล้ว โอเคค่ะ ออเดอร์เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว สวัสดีค่ะ